ให้รอ รอคุณผู้ชมเข้า โอ้ยยืนชิดขนาดนี้เลยเหรอ
เอาก็ก็บอกก็ก็เจ้าบอกเมีย
กลัว
คู่รักนะ
กลัวไม่เชื่อ
คู่รัก
กลัวไม่เชื่อ
คู่รักไง คือว่ามีใครเบิ่ง
คือว่ามีใครบ้าง
เบ้
เปิดโทรศัพท์
เช่แน่
เปิดโทรศัพท์ด้วยพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
แชร์ก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าสองคนสวัสดีแล้วเหรอทำไมเสียงเบาจังดังๆชัดๆแบบคนแบบรักกันเยอะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอาดังๆค่ะ
โอ้ โห
คุณรักกันแค่ไหนเอาดังแค่นั้นอะสามสี่
สวัสดีค่ะ
ใหญ่เอาไม่ออกเสียง
อุ้ย
ก็อยากอาย
อยากอาย
เดี๋ยวว่าเรา
เร็วๆยี่สิบคนดูเร็วๆเข้าหวัดดีใหม่เอาเร็วๆเต็มที่ยายาเอาใหม่ห้าสี่สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ย แค่สวัสดีก็หมดเวลาแล้วใครเข้ามาบ้าง ไหนมาเช็คชื่อก่อนมาใครเข้ามาบ้างมาเร็วๆ สวัสดีสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะสู่ไลฟ์สดทวีกิจสวัสดีคุณพี่ชัญญานุชคุณพี่นะคะวันนี้เดือนนี้ใกล้แล้วใกล้แล้วอนับถอยหลังอีกกี่วันเทศกาลวาเลนไทน์
อีกหกวัน
อีกหกวันโห ใจละลาย
เสื้อสวย
อิทนทนอิจฉาไหวไหมคะ ถ้าทนอิจฉาไม่ไหวก็รีบๆแวะมาที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans นะคะคุณธีรดลยังไม่มีนะคะไม่ต้องแอบมองนะคะกดกดไปแชร์เดี๋ยวนี้นะคะ ขอบคุณพี่กิตมาพี่รักแท้บอกว่าเสื้อสวยนะคะหลายๆคนกำลังอยู่ใน feel อิจฉาคู่รักคู่นี้จังเลยนะคะอิจฉาจังเลยนะคะใครอยาก moment อยากไม่ใช่ ใครอยากมี moment นะคะหวานหวานหวานแบบว่าเขาเรียกว่ามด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 อะไร
หมดหนี
มดมดไต่หรือมดหมีคะหวานมดหมี ต้องใส่เสื้อคู่เนาะวันนี้โอ้โหมาแบบว่าเป็นเซตแบบว่าอันนี้คบกันมากี่ปีแล้วคะ
เพิ่งคบกัน
นานแค่ไหนแล้วคะสิบปี
คบกันเมื่อกี้
ตอบสิตอบสิ
คบกันมานานนมแล้วค่ะ
คบกันมานานนมแล้วนะคะโอเคก็วันนี้ก็มีคอลเลกชันแบบสุดเก๋เลยเนาะลูกค้าก็คือจะเป็นเสื้อคู่หมวกคู่นะคะเห็นมาแต่ไกลเลยว่าเรารักกัน อ่ะขออนุญาตโชว์ไปเรื่อยๆนะคะใครอยากได้งานคู่เคาน์เตอร์แบรนด์งานคู่เคาน์เตอร์แบรนด์คุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าแบบว่าเกรดพรีเมียมแต่ว่าวันนี้จ่ายครึ่งราคา ตกเท่าไหร่คุณวันนี้
สามร้อยเก้าสิบแปด
จากตัวละเกือบเท่าไหร่นะเกือบตัวละแปดร้อย งานเสื้อคุณคุณทิพวรรณหัวเราะอะไรขนาดนั้นนะอ่ะคุณลูกค้าจ๋างานเคาน์เตอร์แม็กจากตัวละแปดร้อยวันนี้เหลือเพียงแค่เฉลี่ยนะเหลือสามร้อยเก้าสิบแปดบาทหรือง่ายๆคุณพี่ใครคืออะไรนะช่วยอ่านหน่อยสิคุณพี่ทิพวรรณอ่านส่งอะไรมา
ข้อยคือหัวหน้ารัก
ข่อยคือหัวหน้ารักนี่หยังวะ สามสิบคนดูพร้อมนะคะเสื้อยืดของเรามาโชว์เร็วๆแบบที่หนึ่งมาเอาแบบหนึ่งเอาเสื้อเอาชมพูที่คุณใส่เลยไหมเอาชมพูที่คุณใส่มา
แบบไหน อ่ะนั่นไง
เอาเอากระเป๋าก่อนโชว์เสื้อก่อนอ่ะแบบที่หนึ่งที่อันนี้น้องนุ้ยเนาะน้องนุ้ยกับน้องยาย่านะคะคุณมีชื่อในวงการไหมคะอันนี้ยาย่าอันนี้ชื่ออะไรนุ้ยซี่เหรอเขาเรียกอะไรนุ้ยซี่นุ้ยซี่กับยาย่า <laughs> งานรุ่นนี้ก็คือตัวเสื้อตัวกระเป๋าเสื้อเนาะเขาจะเป็นแบบว่า detail เป็นโลโก้ Mc Jeans นะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์นี่เขาเรียกว่าสีอะไรชมพูพาสเทลงานชมพูพาสเทลจากเคาน์เตอร์แม็กเราพร้อมมาพร้อมกับหมวกพาสเทลเนาะตัวหมวกก็ก็แบบเดียวกันนะคุณพี่น่ารักมากสามสิบคนดูนะคะวันนี้จ่ายครึ่งเดียว
จ้า
นั่นหมายความว่าเสื้อตัวนี้เนาะราคาป้ายเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทคุณพี่สีชมพูพาสเทลสวยๆเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทถ้าไม่ใช่โปรโมชั่นนะคุณลูกค้าตัวนี้ตัวละเจ็ดเก้าห้าวันนี้คุณพี่จัดโปรให้พิเศษพิเศษน้องนุ้ยซี่แล้วก็น้องยาย่ามอบโปรโมชั่นให้จ่ายเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเอาไปเลย
สะ
สอง
<laughs>
สองตัว
เอาใหม่เอาใหม่ได้รู้คำตอบยัง
สองตัว ได้สองตัว
จ่ายเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเอาไปเลย
ซื้อสองตัว สองตัว
สองตัวค่ะ
โอ้เสียงไม่มั่นใจเลยอ่ะคุณรักกันจริงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ให้ให้คุณลูกค้าตัดสินนะว่าเขาเขารักกันจริงไหมนะ <laughs> เหมือนโดนบังคับมาอ่ะเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวถ้าให้เชียร์เราอยากได้เซตนี้อยากให้ลูกค้าได้ใส่เซตนี้หรอเพราะว่าสวยมากเป็นงานชมพูพาสเทลย้ำคุณพี่ไซส์นะจ๊ะลูกค้าจ๋ามีตั้งแต่ไซส์
ใช่ค่ะ
S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล รอบอกใหญ่สุดก็คือสี่สิบสี่เนาะสำหรับไซส์เล็กนะคะอ่านพี่พี่สมบัติอ่านสิ
น่ารักจังทั้งเสื้อทั้งคนขาย
ขอบคุณไหมนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน่ารักน่ารักโดนยัดเยียดนะคะอยู่ๆก็โดนมาทำอะไรปรึกษาไหมไม่เคย
ไม่
<laughs> อยู่ๆก็ยัดเยียดให้นะเอานะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวเพราะฉะนั้นเสื้อยืดเฮ้ยงานนิ่มไหมนิ่มไหมคุณนิ่มไหม
นิ่มค่ะ
นิ่มมาก
นิ่มมากคุณพี่งานนิ่มมากวันนี้เฉลี่ยแล้วจากตัวละแปดร้อยวันนี้เฉลี่ยแล้วเหลือเพียงตัวละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทสำหรับสีชมพูสวยๆตัวนี้นะคะสวยมากใครจะรับคุณลูกค้าพิมพ์มาเลยค่ะว่ารับชมพู งานเคาน์เตอร์แบรนด์นะ
ค่ะ
เนาะรับชมพูคุณพี่ รับชมพูนะคะสามร้อยเก้าสิบแปดบาทต่อตัวเท่านั้นใครจะรับพิมพ์มาเลยรับชมพูจ่ายเจ็ดเก้าห้าเอาไปเลยสองตัว คุ้มมาก เป็นชมพูพาสเทลนะลูกค้าไปดูสีอื่นนะสีต่อไปสีไหนดีล่ะสีแดงดีไหม
สีแดง
สีแดงสวยๆปะสีชมพูหน้าใสแล้วก็สีแดงมานี่ สีแดงขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านยี่สิบสี่คนดูตัวนี้นะคะราคาป้ายก็เท่าไหร่นะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเหมือนกันใครจะรับตัวนี้เนาะเสื้อยืด Mc Jeans เจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาทรับไม่ใช่สิเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะรับสองตัวจ่ายไม่ถึงพันคุณพี่นะคะไม่ถึงแปดร้อยเอาไปเลยสองตัวคุ้มจริงๆนะคะตัวนี้เป็นงานเขาเรียกว่าเป็น Mc Jeans แล้วก็มีโลโก้ Mc Jeans ใหญ่ๆที่หน้าอกเลยนะจะใส่เสื้อคู่ทั้งทีต้องใส่เป็นงานเคาน์เตอร์แบรนด์นี
ใช่
่ ให้สมศักดิ์ศรีของเราเนาะ สีแดงค่ะคุณพี่ใครจะรับพิมพ์ว่ารับแดงนะคะเดี๋ยวไซส์หมดนะคะถ้าไซส์หมดคือจะไม่ได้เป็นเสื้อคู่นะเพราะว่าผู้หญิงก็ต้องใส่ไซส์ S คุณผู้ชายก็ต้องใส่ประมาณไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะเพราะฉะนั้นไซส์หมดไม่ได้คู่นะ โอเคยังไงคุณลูกค้าที่สนใจชมไลฟ์สดอยากได้งานเสื้อคู่จากงานเคาน์เตอร์ Mc Jeans แวะมาชมได้นะคะจัดรายการพี่ตามถึงวันไหนนะพี่
จัดถึงสิบสี่จ้ะ
จัดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นั่นหมายถึงว่าหมายความว่าวันที่สิบสี่เดินมาซื้อแล้วก็ใส่เลยก็ได้นะทันอยู่ทันอยู่ เคาน์เตอร์ Mc Jeans นะคุณพี่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวสีแดงสวยๆตัวนี้ค่ะไปแล้วนะสีแดงคอกลมเนาะโอเคอ่ะไปต่อ
เช็ค
เสื้อคู่ ตัวที่สามคัดมาให้นะคะไม่อยากโดดเดี่ยว ใครมีคู่
สีกรม
รีบด่วนรีบด่วนเช็คด่วนนะคะรีบด่วน หูผ้านิ่มมาก อันนี้เป็นเสื้อคู่ สีกลมนะคะเป็นงานเคาน์เตอร์ Mc Jeans เป็นโลโก้ใหญ่มากสวยมากโลโก้ทำออกมาได้สวยมากคุณพี่แล้วก็ผ้านิ่มมากลูกค้าผ้านิ่มมากนะคะ เขาเอ่อเขาเรียกว่าเสื้อยืดแม็กนะคะนิ่มตั้งแต่ยังไม่ได้ซักเลยนิ่มจริงๆคุณพี่สามไม่ใช่ดิเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวสีกลมเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เสื้อคู่ Mc Jeans นี่ สวยๆใครจะรับสีกลมนะคะคุณลูกค้าพิมพ์มาเลยว่ารับกลมค่ะ รับกลมเจ็ดเก้าห้าคุณลูกค้าเสื้อคู่ Mc Jeans งานเคาน์เตอร์แม็กรีบๆก่อนไซส์จะหมดจัดรายการย้ำว่าถึงสิบสี่กุมภานะคะสีกลมตัดกับโลโก้แม็กสีทองสวยมากโลโก้ใหญ่ด้วยเด่นด้วยเห็นมาแต่ไกลว่าใส่ Mc Jeans นะคะสีคอกลมอ่ะไปที่ตัวต่อไป ต่อไปคู่อะไรคะ
สีขาวค่ะ
สีขาวขอคนเรียบๆคุณพี่อัญชลีบอกว่าเยี่ยมเลยนะคะอ่ะงานสีขาวหูสวยมาก สีขาวสกรีนแถบแดงที่หน้าอกเนาะแล้วก็เขียนว่า denim denim jean นะคะเป็นเขาเรียกว่าพื้นโลโก้เป็นสีแดงแล้วก็ตัวอักษรเป็นสีทองนะคะนี่ สวยๆอ่ะโชว์ข้างหลังเรียบๆเนาะโอเค อ่ะยายากลับมาอ่ะตัวนี้ก็เหมือนกันคุณพี่ ยี่สิบห้าคนดูจ๋าใครจะรับนะคะเสื้อคู่ Mc Jeans เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวถ้าไม่ใช่โปรโมชั่นหรือหมายความว่าหลังวันที่สิบห้าไปลูกค้าเดินเข้ามาเคาน์เตอร์ Mc Jeans ลูกค้าต้องจ่ายตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเฉพาะวันนี้ถึงสิบสี่กุมภาพันธ์คุณพี่นะคะคุณลูกค้าที่น่ารักจ่ายเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเอาไปเลยสองตัวจากเคาน์เตอร์ Mc Jeans ที่ห้าง Taweekit Supercenter ค่ะ มาไปต่อ
ตัวนี้เองนะ
นะ อันนี้เป็นสีแดงแดงไหมแดงเลือดหมูเหรอ
แรงเลือดหมู
เสื้อคู่สีแดงเลือดหมูนุ้ยๆมาโชว์คู่กันเลยมา ใช่อ่ะใครชอบลายนี้นะคะเป็นคอกลมนะคะผ้านิ่ม ผ้านิ่มสีไม่ซีดนะคะไม่เป็นขุยลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าระบายอากาศได้ดีไม่มีร้อนเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะคู่นี้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะจากจบจากโปรโมชั่นตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าคุ้มมากลูกค้าตัวละไม่ถึงสี่ร้อยใครจะรับพิมพ์ว่ารับแดงมาเลยจ้ะ รับแดงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเอาไปเป็นคู่เลยนะคะอ่ะไปต่อต่อไปอันนี้เป็นสี
อันนี้ไปไหน
สีกลมเนาะ
สีกรม
สีกลมเสื้อคู่จ้ะจาก Mc Jeans อันนี้เป็นแบบว่าคลาสสิกคลาสสิกขออนุญาตซูมโลโก้นี่ Mc Jeans สีกลมนะลูกค้าจ๋าเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับไปเป็นคู่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเอาไปสองตัวนะคะจากงานเคาน์เตอร์ Mc Jeans ใครจะรับพิมพ์ว่ารับกลมมาเลยรับกลมเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทอ่ะหมดยัง ต่อมาเป็นคู่เขียว เป็นคู่เขียวขอคนรักธรรมชาติ
อันนี้เหลือเท่าไหร่
คู่สีเขียวขอคนรักธรรมชาตินะคะลูกค้าจ๋าโลโก้สวยมาก
เก้าห้า ห้าร้อยเก้าสิบแปด
เสื้อคู่ Mc Jeans นะคะตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทวันนี้ลดให้นะคะ
ก็เคลียร์เขาว่าเสื้อตัวหนึ่งหมวกตัวหนึ่งกระเป๋าใบหนึ่งคู่กับหมวกอะไรอย่างนี้ก็ได้ขอให้มาได้สอง
จ่ายในราคาตัวเดียวรับไปสองตัว อะไรนะฟังไม่ทัน
มันไม่ได้เป็นคู่ใช่ไหม
อะไรนะฟังไม่ทัน
เสื้อ
จ่ายในราคาตัวเดียว รับไปเลยสองตัวนะคะ
เสื้อตัวหนึ่ง
พูดไปพูดมาก็หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่มันก็คล้ายๆกันหนึ่งแถม
อ่าอ่าอ่าก็คล้ายๆกัน
เจ็ดร้อยแต่อันนี้มันจะผสมได้เนาะเป็นเป็น
ใช่ผสม
ใช่
เสื้อผสม
ได้
ผสมได้
กางเกงก็ได้อ่ะ
แล้วกางเกงไม่ได้
เจ็ดร้อยเอาไม่ได้ใช่ไหม
เสื้อคู่กับหมวกกับกระเป๋า
ได้แค่หมวกกระเป๋า
อ๋อเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวนะคะอ่ะไปต่อไปต่อ ต่อไปเป็นอะไรดีอะไรคู่ดีต่อไป
นี่ไง
นี่ไงกระเป๋าหมวก
หมวกกระเป๋าหมวก
อ่ะกระเป๋าอ่ะเปิดเปิดเปิด
เปิดพี่น้อยเปิด
ยังไม่หมดยังไม่หมด
มีสองสีใช่ไหมพี่ดาว
สาม
อันนี้
เสื้อคู่หมวก
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าสะพายค่ะ
หมวกคู่เสื้อ
กระเป๋าพาดเขาเขาเรียกว่ากระเป๋าอ๋อกระเป๋าพาดอก
อย่าพูดเหมือนพี่ปองนะพี่ปองคาดอก คาดอก
อะไรนะพาด
คาดอกก็มันคออาดอออกอ
ยีนจัดโปรโมชั่นไหมที่สิบห้าพฤษภา
ยีน ยีนสองชิ้นลดสามสิบเปอร์เซ็นต์
ถาม ยีนสองชิ้นลดสามสิบเปอร์เซ็นต์คุณพี่
ที่มัน
ยีนสองชิ้นลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อคุณพี่สิบห้าพฤษภานะคะสวัสดีนะคะคุณพี่ หายไปนานเลยอ่ะไม่ได้เจอกันนานพี่สิบห้าพฤษภานะคะ โอเคไปต่อนะลูกค้าจ๋าสำหรับใครอยากได้เป็นกระเป๋าคู่เนาะก็คือมีให้เลือกทั้งหมดสามสีเนาะ
ใช่
ก็คือลูกค้าสามารถเลือกสะพายเป็นคู่ได้น่ารักอ่ะโอ้น่ารักน่ารักมากอ่ะอันนี้ก็คือราคาปกติจะอยู่ที่ใบละ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เนาะก็วันนี้ลูกค้าจ่ายหนึ่งหนึ่งเก้าห้ารับไปสองใบเลย
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้าห้ารับไปสองใบเลยเพราะฉะนั้นแบบว่าคุ้มมากนะคะพี่สิบห้าพฤษภาฝากติดตามน้องเรื่อยๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวรอโปรโมชั่นแรงๆได้นะคะหรือว่าจะมาชมงานเคาน์เตอร์เขาเรียกว่าสินค้าวันไพก็มีใช่ไหมพี่ดาว
ใช่ค่ะ
ยีนเนาะ
ยืนราคาพิเศษหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
จะมียีนราคาพิเศษนะคะคุณพี่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะคะแวะมาดูได้หรืออยากดูทรงไหนเดี๋ยวขนมาให้โชว์นะคุณพี่อ่ะลูกค้าจ๋า เป็นกระเป๋าคาด สะพายอะไรเรียก
คาดอก
คาดอก คาดอกนะคะลูกค้าจ๋า
คาดเอวได้คาดอก
คาดอกคาดเอวได้นะคะเปิดได้กว้างเปิดได้กว้างเขาเรียกว่าใส่ของได้เยอะนะคะโทรศัพท์ใส่ได้นะคะ สองถึงสาม เครื่องเลยเนาะใหญ่มากกว้างมากแล้วก็ซิปของเขาเป็นซิปแบบมาตรฐานเลยลูกค้านะคะรูดง่ายนะคะคาดเอวได้คาดอกได้นะคะก็
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทรับสองใบนะคะมีทั้งหมดสามสีเนาะอันนี้จะเป็นสีอะไรอะทองเหรอครีมเหรอ
ครีม
สีครีม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทรับสองใบ
อันนั้นครีมอันนี้เทาๆไหม
อันนี้เทา
สี สีเทา
เทา
ครีมชมพู
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทรับสองใบสีเทา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทสี
ครีม
ครีมรับสองใบแล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทสีชมพูพาสเทลรับสองใบ
จ้ะ
ไปเราได้คนไลฟ์สดเพิ่มละยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการนะคะ
โอ้ย
อย่าว่าต่อ
อ่ะต่อไปยี่สิบสี่คนดูเดี๋ยวใครอยากได้งาน hoodie คู่มาด้วยนะอ่ะพี่เราเตรียมให้น้องสี hoodie มา ต่อไปเป็นหมวก
ดี hoodie มันโปรปกติแต่เราขาย
อ๋อใช่ไหมแต่เราใส่เป็นสอง
ขายไม่
ตัวละ ไม่ได้อย่าอย่าโอเคอ่ะเอาหมวกมาหมวกมาหมวกอ่ะต่อไปหมวกจัดรายการ
จะเป็นคู่เสื้อไม่ได้
มีอะไรคู่อีกไหมนะคนดูยังไม่หมดเลยอ่ะ
หมวก
หมดหรือยังมีอะไรอีกอ่ะหมวกคู่ดีกว่า หมวกแม็กเท่มากเลย สีสวยมากมีกี่สีมาโชว์หมวกเลยก็ได้เออ
สวย เอาคนละ สีก็ได้ไม่ต้องเอาคู่
นี่ ชมพูพาสเทลวันนี้จัดโปรซื้อคู่จ่ายครึ่งเดียวคุณพี่ ใครรอโปรดีๆรีบเลยโปรนี้คุ้มมากนะคะก็คือสรุปก็คือเสื้อร่วมรายการซื้อคู่จ่ายครึ่งเดียว
เสื้อคู่กับหมวก
เสื้อกับ
หมวก
ก็ได้ค่ะ
หมวกกับกระเป๋า
คู่
เสื้อกับหมวกก็ได้
ก็ได้
กระเป๋าคู่ได้นะคะจัดรายการที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans ที่ห้างทวีกิจสีชมพูพาสเทลใบนี้นะคะ ไม่จัดรายการใบละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า
ใช่
ไม่จัดรายการใบละเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าวันนี้จัดรายการให้แรงแรงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับไปเลยสองใบ รับไปเลยสองใบหรือจะเลือกเป็นหมวกคู่เสื้อก็ได้สำหรับคนโสดเนาะ คนโสดสามารถจับคู่หมวกคู่กับเสื้อได้ โอเคสีชมพูพาสเทลแล้วก็ตามด้วย
อันนี้สี
สวยอะ โลโก้
โอ้
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบแบบที่สองคุณพี่อันนี้เป็นสีอะไรอะสีแบบ เขียวหรือยัง สีเทาๆเนาะ ข้างข้างหลังเป็นรูระบายอากาศเลยนะแบบใครแบบว่าอยากได้แบบไม่ร้อนเลยเย็นๆ
อันนี้
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับได้รับสองชิ้นรับสองใบย้ำว่าหมวกคู่เสื้อได้
หมวกเสื้อหมวกกับกระเป๋าก็ได้หมวกกับ
นะคะหมวกหมวกกระเป๋าก็ได้ หมวกคู่กระเป๋าหมวกคู่หมวกหมวกคู่กระเป๋าหมวกคู่เสื้อเนาะได้หมดเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบคุณพี่รีบๆมาจัดโปรโอเคต่อไป
ได้
อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ใช่เจ็ดเก้าห้าหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ห้าหมด
จ้า
เจ็ดเก้าห้าหมดเลยเนาะ
ใช่ เอาหมวกใบเสื้อตัวก็ได้ราคาเท่ากัน
นี่ อันนี้เป็นทรงแบบทรงฮิปฮอปใช่ไหมทรงฮิปฮอปตะข่าย ข้างหลัง ปรับระดับได้เจ็ดเก้าห้ารับสองใบจากคุณพี่แบบที่สามนะคะอ่ะไปแบบที่สี่ หมวกแม็กสวยๆเยอะมากหมวกแม็กเยอะมาก
ใช่
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบสีแดงสด
มันแนว
ตัวนี้จะเป็นสายปรับจะเป็นแบบตัวเหล็กนะคะรูดเข้ารูดออกคุณพี่คุ้มมากลูกค้าจ๋าใครจะรับโปรโมชั่นนี้นะคะย้ำว่าถึงสิบสี่กุมภาพันธ์นะจ๊ะคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทอันนี้เป็นสีซีดสีดำซีด เป็นงานคลาสสิก ทุบที่ปีกก็คือแต่งตะเข็บด้วยนะคะคุณเครียดไหมเวลาโดนพี่แย่งพูด
ไม่ค่ะยินดี
ไม่ค่ะยินดีพูด
ให้เขาพูดไปเถอะ
คุณคุณคุณสามารถพูดแทรกได้นะเอาเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบนะคะขออนุญาตนะคะให้น้องๆได้เกิดในวงการไลฟ์สดนะคะเอาคุณนุ้ยคุณขายใบนี้สิเร็วๆ
เดี๋ยวตกลาว
ลูกค้าก็อีสานเหมือนกันอ้าวเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบสีดำขอบแดงจากคุณพี่ สีดำขอบแดงเดี๋ยวเราจะให้ขายคนละใบนะดูซิว่าใครจะเจ๋งกว่ากันนะ สีดำขอบแดงค่ะคุณพี่นะคะ ตัวคาดเป็นประมาณนี้นะคะโลโก้แม็กอยู่ข้างหลังด้วยนะคะด้านข้างเท่มากอันนี้ สีดำตัดขอบแดงเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบ อ่ะไปต่อ
ว้าว
เดี๋ยวเร็วจัดการ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรเลยค่ะไม่เป็นไร
ไม่ละ
เกรงใจ
เก่งใจ อันนี้เป็นลายเป็นลาย เป็นลายเป็นลายลายทั้งทั้งทั้งใบเลยเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบนะคะใครชอบแบบลายลาย เริ่มเลือกไม่ถูกแล้วลูกค้าบอกเยอะมากเลยแล้วก็มีโลโก้ Mc Jeans นะคะนี่เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบสีเป็นลายเนาะโอ้โหอันนี้แหละใช่เลย
อันนี้แดงล้วน
ใครชอบแบบงานปักหนาๆแน่นๆสวยมากเป็นหมวกหมวกที่ทรงสวยมากเนาะทรงสวยมาก
หมวกตะแกรงแดงไว้ก่อน จ้ะ
สีแดงเข้มเลยลูกค้าสีแดงไม่ใช่แดงแดงแป๊ดเนาะแดงแป๊ดใครชอบสีแดงสีมงคลเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบจาก
สวยตัวนี้สวย
Mc Jeans ค่ะนี่ ไปไปต่อ
อันนี้
อันนี้เป็นแดงตัดน้ำเงินแล้วก็เป็นงานกำมะหยี่ เป็นงานกำมะหยี่แต่งแถบนะคะโลโก้ Mc Jeans ด้านหน้าตรงนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบงานของแท้คุณพี่ข้างในก็คือมีตรา Mc Jeans ให้นะคะขอบผ้าตรงนี้นิ่มมากลูกค้าจ๋าใส่แล้วแบบไม่เจ็บนะนี่นิ่มมากตรงนี้ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบสีแดงน้ำเงินค่ะแล้วก็ตามด้วยอันนี้เป็นงานผ้ายีนเนาะ ผ้ายีนสียีนเข้มเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบนะคะมีโลโก้ Mc Jeans ด้านหน้าใส่คู่ได้ ใครใครไม่ชอบเป็นเสื้อเสื้อคู่ก็เป็นหมวกคู่ก็ได้เนาะก็น่ารักดีนะคะ รีบๆนะลูกค้าจ๋าอีกหกวันเท่านั้นมีหรือยังนะ งานคู่ต้องมานะคะงานคู่ต้องมาเพราะว่าเราคู่กันนะคะ <laughs> หัวเราะ อ่ะนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทเขาเรียกว่าเป็นอ่าลูกฟูกลูกฟูกสีน้ำตาลอ่อนตัวหมวกเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็ปีกเป็นสีน้ำตาลเข้มเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองตัวเลยนะเอ้ยรับสองชิ้น
เขาเชื่อไหมล่ะ เขาเชื่อไหมล่ะคู่รัก
อะไรนะ คู่เรา
เขาเชื่อไหมล่ะคู่รักนี่
เขาเชื่อไหมเชื่อสิเชื่อสิเดี๋ยวลูกค้าไม่ยอมออกเลย
รักกัน
เตรียมตัวนะก่อนจะลาจะยืนยันว่าไงเราว่าเราคบกันแล้ว
โอ้
ไม่เราเราคบกันมาได้สักพักหนึ่งตั้งแต่เขามาเข้างานเราคบกันได้สักพักหนึ่ง
โอ้โห
เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบ
เราก็รู้จักกันตอนนั้น
นะคะสีเขียวนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะอยาก เติมชีวิตรักให้สมบูรณ์ทริคง่ายๆวันนี้แค่ใส่เสื้อคู่เนาะ
ใช่
หวานขึ้นเลยเนาะหวานขึ้นเลยนะคะ
หวานเลย
อันนี้เป็นสีแบบสีอะไรอะแต่งซีดๆอะสียีนซีดเนาะเป็นเป็นโลโก้แม็กทั้งใบเลยนะคะใบนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทรับสองใบคุณพี่นะคะใครสนใจแวะมาชมงานนะคะ
ยีนซีดเนาะ
ยาย่าชอบใบนี้เหรอ
ชอบสีนี้แหละที่ใส่อยู่เนี่ย
น้องยาย่าบอกเชียร์ใบเชียร์ใบนี้เออเราก็ชอบสีชมพูพาสเทลนะสวยดีอันนี้แหละน่ารักมากเลยใครสนใจนะคะที่นางแบบนายแบบใส่อยู่ให้รีบๆสินค้ามีจำกัดนะคะประมาณนี้เนาะพวกเรา
มันคู่กับเสื้อ
ใช่
วันนี้ไลฟ์สดเคาน์เตอร์ Mc Jeans ขอลาไปก่อนนะคะลูกค้าแล้วก็ฝากคู่รักรักทุกท่านเลยนะคะยังไงให้รีบๆนะคะจัดเต็มหาด่วนนะคะเสื้อคู่หมวกคู่นะคะกระเป๋าคู่นะคะใครยังไม่มีแวะมาเคาน์เตอร์ Mc Jeans นะคะรอดูแลคุณลูกค้าอยู่วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปไหนกันต่อคะเด็กที่ไหนคะเนี่ย
ขายของ
ใครขับรถค่ะ
เราไปขายของที่เรา
ใช่ค่ะขับรถค่ะ
เอาไม่ใช่ไปเดทเหรอ เอายังไงดีลูกค้าไม่ยอมออกเลยคุณจะลายังไงให้ลูกค้า เร็วๆลาลูกค้าเร็วเดี๋ยวลูกค้าไม่ยอมออกเลยเอาเลย
ไลฟ์ต่อไปไลฟ์อะไรคะบอกเลยค่ะเดี๋ยวลูกค้าตาม
ไลฟ์ต่อไป
ตามตามอะไร
ตามตามไลฟ์ค่ะ
ต่อไปกางเกงลีลีขาสั้นลด
ตาม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบสามโมงขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะยี่สิบสี่คนดูนะคะฝากติดตามรอบต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะหวานรับวาเลนไทน์นะคะไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะปกติเราจะไม่เคยปิดลูกค้าไม่ออกทำไงดีน่ะ
ก็ปิดค่ะ
ก็ปิดเลยเนาะ